Where the fuck man? Shut the fuck up.
ผ่าน
แม่งมาปวดตรงนี้อีกแม่งเอ้ย เปิดชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหาย
Medic medic อันนี้ฮิวฮิวฮะ นี่แหละ เตะหมอออกได้ไหม
อยู่ไหนอะ
ตรง ครบมั้ง
มันอยู่ไหนหมดอะ
ข้างหลังนู่นเปล่าข้างหน้านู่นอะ
แหว แหว
Where money money
I say we restart, we lost a fucking heckin' lot of money.
Bruh bruh โอเคโอเค
Bruh, what the fuck man?
Bruh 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 Where money bruh <laughs> แล้วสองห้าบาทหายไปไหนอะ bruh bruh
เฮีย ไอ้เหี้ยมันไม่ไม่มันมันฆ่ามันฆ่าแล้วมันไม่นั่นนะไม่บอกอยู่ไหนอะ
นี่ไง again again
ไม่พอใจมันก็เล่นสเกลไม่พอใจมันก็เล่นสเกลมาให้สัตว์นี้อะ
เฮือ
ไอ้โดนสเกลปะ
บอกมันเลยครับบอกมันเลยบอกมันบอกมันเลยบอกเลย
If you don't like it, just leave. It's your choice.
บอกมันบอกมันบอกมันเลยครับ ซื้อได้สองเหรอ
เออ
ซักกี้มีไพโลใช่ไหมไม่รู้มันทำไมวะ
เออไปโล
ซักกี้ต้องบอกว่า
เชี่ยอะไรวะไอ้กินอะไรเกิดอะไรกันไอ้ไก่โคล่า
มันก็งงมากเลย เดี๋ยวผมมาได้เลย
Again. No.
ออโต้ไปไหนวะวันนี้ไม่เจอออโต้เลย
อันโตช่างมันเลย
คิดถึงอะไร <laughs> ไม่เจอน้องออโต้เลยแบงก์ก็หายไปเลย
แค่หนึ่งแค่แค่หนึ่งวันนั้นลง
คิดถึงน้องไงน้องมันมาทุกวันไงเออ มันในคอร์สไปอยู่อ่ะเออก็คิดถึงนะเว้ย แล้วตอนที่ลุงมาอยู่มีใครคิดถึงลุงบ้างไหมไม่เคยคิดถึงลุงเลย
มันไม่ไม่น่าจะมีไม่ได้มีไม่งอันนี้แล้วมีถามว่าไปไหนแค่นั้นเลย
ว่าเศร้าจัง
ไม่ถามว่าไปไหน
ไม่เคยถามว่าลุง what
ไปตาละดียังไง
why ไม่ได้ไม่ได้ why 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 ไม่ได้ไม่ได้
Sorry.
<laughs> Go heal go heal อ่าโซเจโซเจ Need heal heal Please please Thanks thanks but but low ammo low ammo
เป็นคนเวียนเลย โอ้แม่ง
เรียบร้อยเลย
ตายหายแก้ว
Back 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 back
เออหมดปัญหาด้วย ไอ้เหี้ยตีเดี๋ยวอยู่ไหนอะ ตั้งกันเองอะ
Yo, medic, what about reviving teammates?
I'm dead.
โอ้โอ้เดี๋ยวเขาตอนเขาตอนนี้ตอนที่ลงอยู่อะ
มันไม่มีใครบอกเงินว่าเงินอยู่ไหนบ้างเราจะรู้ไหมเนี่ย
Where money Where money Talk to scout to scout For scout take it take it
มันยิงด้านหนีมันยิงโดดจำหนีจำหนีเหี้ยแล้วเป็นกันดีอยู่ขี่กู ยิงเป่ามาแล้ว
คิวเม็ดคิวเม็ดคิวเม็ดคิวไม่ดิคิวไม่ดิคิวไม่ดิ
คิวได้ไงมันคิวได้ไงลูกมึงดูดิ
เนี่ยลุงเห็นไอ้พวกเนี่ยมันยิงนี่อยู่อะยิง soldier อะเมื่อกี้เนี่ย กระสุน
ผมไม่ว่างเลยผมเก็บตังค์ไปยิงนี้กัน
I'm dead, I'm dead.
เอ้ยเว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 ้ย
ไม่ยิง
โอ้ no โอ้ no ไม่
ลงเลยตรงเดียวนะ
ตายเดี๋ยวมันไม่รอดอะ
ไม่รอดอยู่แล้ว
Yep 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 me too me too Hashtag me too me too ยังไม่ตายเหรอ
มันยังไม่ตายอะ
คิวไม่คิวไม่
มันยิงมันยิงแต่ตัว soldier มันวิ่งหมอ
ใช่นี่คือปัญหา Soldier kill medic kill medic ดู ammo ดู ammo โอเคโอเคโอเคยังยัง ห้าบาทอยู่ไหนวะอ๋อไปโน่นข้างหน้านะ นั่นนั่นนั่น
ไหนอะ
นี่เนี่ยเราวิ่งไปอยู่สุดความสามารถ ไปเขาเราดีไหม ห้าบาทหายไปไหนวะ
ห้าบาทเดี๋ยวไปถามมันดิ
Five dollar What the heck What the heck Five dollar Five dollar ยิงกระสุนนี่ไปด้วย
I'm soldier not me you son of a bitch
Ah, so you be just at the base, at the base, at the base.
I cannot wait!
Go, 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 go.
โอเคคราวนี้มันจบแล้วกูไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้ว
You take again, take again.
ลง
อือฮึ
ลงหลังลุงไง
ไปเลยไปเลยมีหมอเปล่าวะ
Harry, please help!
Wait, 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 wait. I need ammo, ammo.
Engineer down
Oh, low healing, low healing. Oh, dead, dead. Bye, bye, bye.
ไป
I'm dead.
I know I know I know shut up.
Again.
ไอ้แล้วก็บอก shut up ใช่งั้น
กูรู้กูรู้ผ่าน
อ๋อ sorry, sorry.
spy เยอะ spy เยอะ spy มันเยอะตายหมดเลย
เออว่าจะ
มาหมดเลยแล้วแล้วอยู่ไหนวะตันอยู่ไหนอะ
Money! Take!
Where the fuck man shut the fuck up.
โอ้โหนะ
What the fuck?
That's why I mute you. You know.
ผมโดนมิวผมโดนมิว
Jesus.
ไอ้มันอยู่ผมฝรั่ง
หกมันมาก Oh, oh, again, again.
เฮ้ย
Many at teleport, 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 Scott.
I'm I'm
I got
ไอ้มันมีผมไปแล้วเว้ยมันมีผมไปแล้วฝรั่งอะช่างแม่ง
อะไร
เออผมเห็นปะมันไม่ดีหรอกเว้ยถามไว้แค่แล้วมันดังหัวในตอนที่อยู่ในเกมดังหัวลุงดังปะตอนที่ผมพูดในเกมดังปะดังมันเหี้ยเลยวะ
ใช่ โอ้โหเส้นระเบิด
ใครไม่ได้ไม่